สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พบกับคำนางในช่องคำนาง Story นะคะ มื้อนี้ค่ะ Story ของคำนางมื้อนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการทำข้าวเขียบจ้าข้าวเขียบเฮานี่จะเฮ็ดเป็นบุญเดือน3เนาะบุญบ่าบ้านนะ แต่นี้เฮาก็มาเบิ่งนะคะว่าข้าวเขียบเฮา เป็นจังไดนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นข้าวเขียบ ข้าวเขียบหรือข้าวโปร่งประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีขาว สีขาวนะคะโรยงาเนาะ อันนี้เดี๋ยวเพิ่นตากแล้วตากใส่สาดก็สิสามารถตากใส่สาดได้ตากใส่ตะแกรงได้ตากใส่ ใส่อย่างกันอย่างคายสมัยตะกี้เนาะค่ะ ไปค่ะเฮาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไหนกันแด่นะคะ ไป ไป เดิน จึงจึงจึง ปะปะปะ ปะปะปะ ปะ ฮัสซาละมาถึงแล้วนะคะ นี่เราก็มาเบิ่งค่ะ เพิ่นกำลังปั้นข้าวเขียบ นี่ค่ะข้าวเขียบ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการปั้นข้าวเขียบนะคะ แถวบ้านคำนางเอิ้นปั้นข้าวเขียบนะ อันดับแรกก่อนที่เราสิปั้นข้าวเขียบเราก็ต้องมีการนำข้าวสารนะคะ ที่เป็นข้าวเหนียวไปแช่น้ำค้างคืนไว้นะ จากนั้นเราก็มานึ่งให้สุกนะคะ พอนึ่งให้สุกแล้วเราก็เอาไปตำกับครกกระเดื่องนะคะทุกคน หลายคนคงสิเคยรู้จักครกกระเดื่องเนาะ ใช้คนตำประมาณ3คนนะคะ แล้วก็มีคนปัดข้าวเขียบพร้อมนะคะคนหนึ่ง ส่วน วัตถุดิบในการตำข้าวเขียบนะก็แล้วแต่ไผสิมิกเข้าไปนะคะ ที่หลักสำคัญก็คือข้าวเหนียวนึ่งนั่นเองนะคะ บางคนก็จะใส่งาดำ บางคนใส่งาขาว บางคนก็สิใส่บักพร้าว บางคนก็สิใส่โอวัลติน บางคนก็มีน้ำเครือตดหมานำนะคะ ก็เพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติกันไป เติมน้ำตาล น้ำตาลก็น้ำตาลทรายแหน่ น้ำตาลทรายแดง หรือว่าน้ำตาลทรายขาว หรือว่าจะเป็นน้ำตาลอ้อย แล้วแต่คนมักเด้อค่ะ หลังจากตำให้ได้ที่แล้วนะคะ เพิ่นก็สินำมาปั้นแบบนี้ ปั้นเป็นแผ่นนะคะ ปั้นกลมๆแล้วก็เนียนเป็นแผ่นนะคะ สมัยก่อนก็สิบ่ได้ใช้กระเบื้องแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง สมัยนี้เพิ่นก็พัฒนาใช้กระเบื้อง กดทับลงไปก็สิเป็นแผ่นกลมๆได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ บ่ได้ยากเลยค่ะ ส่วนวัสดุไม่ใช่วัสดุสิเป็นวัตถุดิบเสริม ก็คือไข่ต้มกับน้ำมันพืช ซึ่งเพิ่นนิยมใช้ก็สิเห็นเป็นมรกตนะคะ แล้วก็ไข่ต้มก็ต้มให้สุกเด้อพี่น้อง ส่วนมากสิใช้เป็นไข่แดง ไข่ขาวจะบ่ค่อยใช้เนาะ ก็กินไปเลยนะคะ ไข่แดงก็มาผสมกับน้ำมันพืช เพื่อที่จะเอาไว้สำหรับเวลาเราสิปั้นเราก็ต้องใช้มือนี่จุ่มกับถ้วยที่ผสมไข่แดงกับน้ำมันพืชเพื่อบ่ให้มันติดมือนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปปั้นข้าวเขียบก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากเล็กๆน้อยๆ คันแม่นผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คำนางได้ทำคลิปต่อไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ